สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมือนี้พามาเบิ่งหางบั้งไฟครับทีมงานอรัญชัยเบิกฟ้านะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีอาจารย์สร้างสุภูสุคนคิวใดครับ คิวสามนะครับอรัญชัยเบิกฟ้านะครับไฟล่าสุดหนูซื้อว่าเฮาสิแพ้แม่นบ่
หางเสียบ
หางเสียบนะครับผมอ่ะ
ไฟล่าสุดจะมาสังขาหมู่บ้านเจ้าครับวัน
ว่าเจ้าวะอยู่สามขาลุงหลอดกับไปเชียร์น้ำนะครับผม อ่ะมื้อนั้นลุง <laughs> มื้อมื้อวานนี่เจ้ามา
เจ้าวันเจ้า
อ๋อนะครับมือนี้ละครับสีหมานนะครับ ผมเอาใจซอยอีกนะครับ ผมสำหรับทีมงานอรัญชัยเบิกฟ้าครับน้องไม่ยาสายซิ่งนะครับ ผม อ่ารอลุ้นรอเชียร์ครับลงอึงใครวะนี่ ถ้า ถ้าได้เขาฟอร์มมันวะครับ ผมบ้างนี่ละมันสิเขาฟอร์มครับบ้างนี่ละเสียดายอึงใครนะครับอ่ามารอลุ้นรอเชียร์นะครับ ผมเออ บ้าง บังเสียดายอึงไข่ครับบังนี่ครับลุงหลอดบอกได้เลยว่าเสียดายอึงไข่ครับอ่ะ หางามเหลือเกินนะครับมื่อนี้มารอลุ้นรอเชียร์ครับ มาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้นเร้าใจไปกับทีมงานอรัญชัยเบิกฟ้าน้องเมย่าสายซิ่ง รับรองหวานจะเลียบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ